ເລີຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາໄດ້ເບິ່ງຊ່ວງບັນຍາກາດຍາມແລງ ຢູ່ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ. ກິນເຂົ້າ
กินข้าวแล้วก็สิพากันเกี่ยวข้าว
เยี่ยมไปยามทางเอื้อยจ้อยเนาะ ชาวบ้านเพิ่นมักเอิ้นเอื้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีสองชื่อ เอื้อยจ้อย เอื้อยแต๋ว มื้อนี้น่าสิเป็นอัน ถ้าบ่คำเห็นคร่าวๆ เนาะ น่าสิแม่นแบบว่ามื้อไปเบิ่งที่ดินที่ดอน
เนาะ
มื้อเช้านี้เรายังบ่ฮู้รายละเอียดปานใด มื้อเช้านี้จากที่ว่าเบิ่งคลิปเมื่อกี้นี่แหละ ที่ดินในราคา 30,000 นี่แหละ เพิ่นว่าแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้านบ่
แม่น โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศยามแลง ลมพัดกกข้าวกกหญ้าเย็นจ้วยจ้วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าพากันเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ขึ้นฮอดเทิงเฮือน <laughs> หิวข้าว บุกเป็นบุกพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบว่าอยากให้มันแล้ว แล้วก็ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกเนาะ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งนำกัน ว่าซั่นซะ ช่วงนี้ก็แล่นญาติพู้นญาติพี้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคน พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกัน
มาพ่อแม่
กับบ่าวคำแล้วก็สาวอินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ป๊าด กินข้าวอยู่กลางทุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวพ่อแม่พี่น้อง
หิวข้าวไป
แม่ คิดมาจะอยู่นำพ่อ
ให้ว่าเราไป
แล้วมาเลยได้ง่วง เมื่อย
มา อันนั้น
เมื่อยจะสั่น
กินข้าวกับหยัง แกงไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้
เนาะ มีน้ำ
ไก่มีแต่น้ำ แล้วก็ลาบซี้นมื้อนี้ เพราะว่ามีบุญแน่อยู่ในบ้าน
มาพี่น้องเนาะ คำแรก
คำแรกให้มา คือหวานแท้ น้ำตาลขึ้นบ่
แน่นอน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าว
เดี๋ยว หวานเลย เคยแต่ว่ามื้อนี้มันบ่แดดปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย
ซดน้ำแกงไก่พี่น้องเอ้ย ทำไมเราเที่ยวนะเบิด
อืม ยามเก็บเกี่ยวแล้วไผก็ไปสอยไผบ่ได้เนาะคุณพี่น้องเลยเนาะ ฮ้อนว่า เอาก็สิไปสอยทางบัดที่กระสอบอีนักก็บ่ได้เพราะว่ายาม
นะฮะมันท่าแรกทั่วมันเลยพี่น้องเนาะถ้ามันเบิดเข้าชุก
เนาะ แม่
แต่ถ้ามันเบิดเข้าชุก ถ้าเกี่ยวอีกประมาณจะมือ
กลับได้เนาะ
ทำอะไรเนาะเพื่อมัดเพื่อคนนะพี่น้อง
เพราะว่าสองคนเกี่ยว มาคือแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
เกี่ยวข้าวเมื่อยพากัน หิวข้าว มื้อแรกของปีพี่น้องเนาะที่ว่าเกี่ยวข้าวในปีนี้นะ
แม่นปีนี้อยากซ่าเนี่ย
กะได้กินเนาะ
คืนนี้
กะมีนะ จะบอกว่าหาย
หาตอนไก่
เลยถ่ายคลิปให้ครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งช่วงบรรยากาศ ยามแลงอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
นี่มาเดิน
กินข้าว
กินข้าวแล้วก็สิพากันเกี่ยวข้าว ไปเลย
เย็นพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่ามันมีแดดอยู่แต่ว่ามันมีลม ยามแลงบ่เป็นหยัง
สิเกี่ยวฮอดค่ำ
เกี่ยวค่ำพู คือที่เห็นนะพี่น้องเลย ตรงนี้ก็แบบว่า ถ้าว่าไปเวียกกันเนาะคือทางบ่คำก็สิ ไปช่วงตอนเช้า ไปถ่ายคลิปแล้วก็กลับมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ
เคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าว่าไป ถ่ายก่อนหมู่แท้คือไปแต่เช้าแท้ว่าน่ะย้อนอาถ่ายแบบว่าเนาะ เอาไป
ไป เพื่อนนั่นเอ้ยแต๋วเพิ่นบ่
อืม
คือแบบนี้เลยพี่น้องเลย เกี่ยวเขาอ่ะนะมันเฮาต้องแล่นพุ่นแน่ คลิปก็อยากได้พี่น้องเลยเนาะ คลิปก็อยากได้อยากถ่ายลงให้กับมัน FC ได้เบิ่งนะ เขาเฮ็ดเวียกเฮาก็อยากเฮ็ด ซอย ลูกซอยเมียเฮ็ดเวียกแน่ ก็เลยเล่นพุ่นเล่นพี่เล่นซ้ายเล่นขวา
เพราะว่า ปีนี้มันยังยากแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องบ่มีคนเลยเหลือแต่เสาหินแล้วก็เฒ่าแม่แล้วก็เพิ่น บ่คำ
ก็เลยแบบว่าเฮาก็บ่อยากปะ เบิดทั้งสองเนาะ
อืม
คือบ่ได้บ่
จะกินอยู่เนาะ
แต่ก็มีทาง FC เนาะทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจก็ถือว่า หลายพอสมควรพี่น้องเลยเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไอ้ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ ทางบ่คำ ก็มีกำลังใจสู้พี่น้องเลยเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เยี่ยมไปยามทาง เอื้อยจ้อยเนาะชาวบ้านเพิ่นมักเอิ้นเอื้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีสองชื่อ เอื้อยจ้อยเอื้อยแต๋ว มื้อนี้น่าสิเป็นนั่น ถ้าบ่คำเห็นคร่าวๆเนาะ อาจสิแม่นแบบว่ามื้อไปเบิ่งที่ดินที่ดอน
อืมเข้าใจเพิ่นเนาะ
มื้อเช้านี้เรายังบ่ฮู้ รายละเอียดปานใด มื้อเช้านี้จากที่ว่าเบิ่งคลิปเมื่อกี้นี่แหละ ที่ดินในราคา 30,000 นี่แหละ
อืมชื่อ
เพิ่นว่าแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แถวบ้านบ่
แม่น
นอกบ้านบ่
แถวใกล้โรงเรียนนี่แหละ
อืมแต่ว่า
บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลจากเรือน
ไกลกับเพื่อนเราอยู่ที่นี่บ่
แม่น บ่ไกลบ้านเดียวกัน
อืม
ย่างไป บ่ไกลบ่ไกล
อืม
บ่ไกลบินตก ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
แม่นดีใจนำเลย
เพื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
เดี๋ยวเนาะเพิ่นจะได้มีบ่อนอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
แล้วก็ ทุกข์ทรมานมา4 ปี 5 ปีแล้วก็
ไปเอาผัวก็ที่เสิเบิ่งเนาะแต่ละคลิปเนาะ
เอาผัวผิดชีวิตเปลี่ยน
เพิ่นเอาผัวก็เอาผัวไกลเนาะผู้ เท่าใดก็อัตตปือ
มาแตะปือ
อัตตปือแต่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าด้วยความที่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นน่ะอยู่เวียงพี่แต่ว่า เพราะว่าเชื่อใจเนาะ ก็มาฮักว่าแพงว่าซั่นนะ
แม่นบ่ว่าไผเนาะความรัก
ก็เลยตัดสินใจลงไปหา ผู้เป็นผัวหั้นพี่น้องเนาะทำอิฐนะ
ก็คิดว่าเพิ่นสิฮักสิมักแพงเฮาหั้นล่ะ
แม่นขออนุญาตอันเว้าเรื่องเก่าเล่าหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ถือว่า ผ่านไปแล้ว ถือว่าผ่านไปแล้วจุดนั้นเนาะ คือจุดตอนนี้นะคือแบบอยู่ในช่วง ที่ว่าจังใด เบิกบานอยู่แล้วก็เลยไปคุมื้อนี้พี่น้อง ไปตอนเช้าก็ยิ้มตอนเช้าไปตอนแลงก็ยิ้มตอนแลง
เราบ่มีลูกน้อยบ่
ลูกน่ะมีอยู่แต่ว่าให้ทาง พ่อเอา เวลาคนมาหาก็คือทีมงานเขาไปเยี่ยมไปยามที่ก็เพิ่นย้านคนหั้นนะ
อืม อืม
ก็เลยบ่ได้เอา ให้พ่อนะพาไปดิ
เออแม่เนาะเป็นงานคนหลายว่าซั่นซะ
ผู้เป็นแม่นะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนะ
อืม
ไปไม่เท่านี่โอ้ย เพื่อนเราฮักฮะ
เอ้าคือว่านั่นน่ะ
ข่าวสารขาดโล
อ๋อว่ามันหนักบ่
เรือไม่ค้างชอดมันนะมันฮักมันหมอดเจาะหมอดเนี่ย
อืม
ไม่บ่มีเกณฑ์
กินข้าวแล้วไปเวียกต่อ จนตะเวนตกดินกลับเนี่ย
อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเลย เวียกข้างนอกก็อยากเฮ็ดเวียกอยู่ข้างในพี่ก็อยากเฮ็ด โดยเฉพาะไปออกคลิปเนาะ
มีแล้ว
มีแรงนะ เนาะ ทางคุยเที่ยว
อย่าง
ลองไปซื้อยามาซื้อไว้
อืม เห็นว่าเพิ่นอันตรายเพิ่นจะ
ตอนนี้นะอยู่ในช่วง4 โมง 4 โมงแลง นี่ จะแล้วแรงด้วยจ้ะ ฟัง
บ่แล้วสิ
เนี่ยก็
ข้อยกินข้าวหลาย
เนี่ย เดี๋ยว ช่วงนี้ก็สิ บ่เห็นมันไปกับ <laughs> บ่เห็นไปกับบ่จิตปานใดพี่น้องเนาะ 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ คือว่าแน่เนาะทางบ่จิตเพิ่นก็คือเวียกแน่ ยากพี่น้องเนาะ ตัดข้าวตัดน้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่ คือว่าเพิ่นลงมาเกี่ยวข้าว หน้าแคมบ้านนี่แหละช่วง ภาพเกี่ยวตัวนั้นแล้ว ยังจะได้ไปข้างนอกยังจะได้ไปเวียกเนาะพี่น้องเอ้ย
คันว่าสิบ่เฮ็ดเลยก็บ่ได้มันก็บ่เนาะ
รับไก่บ่ เออ ຕົ້ມຄືຕົ້ມ.
ເຫັນບໍ່ຫຼາຍ. ແມ່ນບໍ່?
ເອົາ ເບິດຕິບໜຶ່ງ.
ຈະອຶດບໍ່ອຶດ.
ເຮັດວຽກເມື່ອຍເນາະ ກິນເຂົ້າແຊບ. ມັນເປັນເຂົ້າເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກິນເຂົ້າໃໝ່ເນາະ. ກິນ ກຳລັງຮ້ອນທ້ອງຢູ່ເນາະ. ກິນນ້ຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ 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 ຍາກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳເຢັນໆ ບັດ ໄດ້ກິນກ່ອນບໍ່?
ມັນອອກດອກ.
ເອົາ ພໍບໍ່? ເອົາອີກ ເອົາອີກບໍ່? ອີ່ມບໍ່? ຍັງສູ້ຕໍ່ ລອດໄປ.
ເປັນເສັ້ນ.
ຮະ?
ເປັນເສັ້ນ.
ເປັນເສັ້ນ. ຫິວເຂົ້າຕິ ວ່າແຕ່ບໍ່ຫິວ.
ເມື່ອຍ.
ເອີ ເມື່ອຍແລ້ວຜູ້ ບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຄແຕ່ວ່າທາງແມ່ລາວຫາຄົນມາຊ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫາຄົນມາຊ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກະແບບຊິໄວກວ່າເຮົາກ່ຽວສອງຄົນ ສາມຄົນ.
ແລ້ວກ່ຽວ ຄັນບາງມື້ນີ້ ຄັນວ່າ ທາງບ່າວຄຳລາວອອກໄປເຮັດວຽກນີ້ກໍຊິຜູ້ດຽວ ພໍ່ແມ່ ກໍເລີຍເຊົາຢູ່ ເພາະວ່າທາງພໍ່ແມ່ເອົານ້ອງພາຄິນ
แต่คือว่านะ
ก็เลยต้องได้ไปแต่เช้า คือทางพ่อแม่พี่น้องเห็นคลิปมาละ
ไปก่อนหมู่แท้เดี๋ยวติ
แม่น ก็เลยต้องไปแต่เช้าเอา เพื่อไปฮอด เพื่อกลับมาก็ 9 โมงแล้ว 9 โมงเຄິ່ງ ແບບນີ້ນະ.
เนาะ เพราะว่าเฮาไปแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้มาแล้วเด้ ไปเฮาเฮ็ดเวียกตัดขอบตัดคลิป บันทึกคลิปแล้ว เอาคลิปลง วางโฆษณาอีก เพื่อแล้วเพื่อทั่ว มันอันอยากสวย ขนาดเฮาไปนั่งບ່ອນລັກสัญญาณเด้อ ถือว่ามันไวอยู่ ไวอยู่ แต่ว่าเฮา
นำ
ไปผิด อิ่มคักเด้บัด
ค่ะ อีกแล้ว เอาไว้นี่ก่อน
มีแต่ว่าสิได้พากันเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบแลง รอบค่ำ จั่งใดก็ไว้พบไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอา โอเคพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชม จั่งใดก็ขออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง โอเคพี่น้องเอ้ย สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย